สวัสดีครับ เราได้รู้จักกันด้วยจดหมายทั้ง สี่ ฉบับแล้วนะครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักผมมากขึ้น จากการที่เข้าไปใน Learn Free School แล้วก็ได้เรียนในหลายๆบทเรียนนะครับ แล้วบางคนเนี่ยจะรู้จักถึงความคิดลึกขึ้นไปอีก จากการที่ได้ดูใน strategy แล้วเข้าไปดูใน The Best Course for คนไทย ในนั้นน่าจะเป็นเรื่องความคิดในทางธุรกิจของผมค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เรารู้จักแนวคิดกันแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับจดหมายเป็นส่วนตัวกันแล้ว เราก็มาดูจดหมายส่วนตัวในฉบับที่ ห้า นี้นะครับ ในฉบับที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ ทุกกลยุทธ์จะเกิดมาจากตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่มีในหลักการยิ่งให้ยิ่งได้ ผมไม่สามารถจะออกกลยุทธ์อะไรได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เราจะขาดหลักการในการจูงใจ พอขาดหลักการจูงใจ คราวนี้ออกอาวุธไม่ถูกแล้วสิครับ ไม่รู้จะเอากลยุทธ์ไหนมาเลย หลักการนี้จึงเหนือกว่ากลยุทธ์ที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ เบื้องหลังของกลยุทธ์ต้องมีหลักการนี้เท่านั้นนะครับ งานถึงจะเดิน มาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้หลักการในการยิ่งให้ยิ่งได้ มาสร้างผลลัพธ์สุดท้าย แต่เป็นผลลัพธ์สุดท้ายทีละขั้นนะครับ ของการทำการตลาดแบบดึงดูด ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าการที่เราจะทำการตลาดแบบดึงดูดเนี่ย อย่างแรกเราคือเราต้องการจะดึงดูดให้คนเขาสนใจเราใช่ไหมครับ แล้วก็มากรอกในเว็บฟอร์มนะฮะ ผ่านไปขั้นที่หนึ่งแล้ว พอขั้นที่สองก็คือว่าทำยังไงให้คนที่เขาผ่านการกรอกจากเว็บฟอร์มมาแล้วเนี่ยเขาสนใจแล้วอยากจะร่วมตกลงใช้ผลิตภัณฑ์จากเรา อยากจะร่วมตกลง join business อะไรกับเราก็ตามนะครับ อันนี้คือขั้นที่สอง ขั้นที่สามเนี่ย เราจะทำไงให้ผลลัพธ์สุดท้าย จากการตลาดแบบดึงดูดนะครับ ให้เขาเข้าร่วมเป็นธุรกิจเหมือนกับที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ เราสรุปกันตามนี้นะครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายของการทำการตลาดแบบดึงดูด เราแยกเป็นสามส่วนนะครับ แล้วสามส่วนนี้จะถูกใช้หลักการยิ่งให้ยิ่งได้ มาเป็นกลยุทธ์ในการทำงาน เอานะครับ เราก็จะมาเริ่มดูว่าในเมลนี้นะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ว่าพอเมลหน้าจะสำคัญกว่านี้อีก คือยิ่งพอยิ่งรวย นี่คือของขวัญแห่งวิชาการของผมเลยนะครับ เริ่มต้นกันได้แล้วนะครับ เชิญครับ เอามาอย่างแรกเลยนะครับ ความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะฮะ จะขาดคอนเซ็ปต์เหล่านี้ไม่ได้เลยนะครับ หลักการแห่งการรวยยั่งยืนทั้งสองอันที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้และยิ่งพอยิ่งรวย หลักการนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ มาเริ่มอย่างอย่างแรกนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ เราต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ offer อะไรก็ตามเนี่ย ความสนใจหรือว่าความคล้อยตามเนี่ย จะไม่จูงใจเลยนะครับ สิ่งที่ผม offer อย่างแรกนะครับ จะมาจากหลักสูตรมหัศจรรย์ ที่มาของหลักสูตรมหัศจรรย์ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับ ในการที่จะรวบรวมความสุดยอดนะครับ ของหนังสือในแนวคิดต่างๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้า เล่มที่ผมโชว์นะครับ แต่เล่มสุดท้าย The Top Secret นี้สุดยอดจริงๆในการสร้างผลลัพธ์ ผมก็เอาวิธีการในการสร้างผลลัพธ์ล่วงหน้าจาก The Top Secret เนี่ยมาอัปเดตขึ้นอีกทีหนึ่งกลายเป็น The Top Secret ภาคปฏิบัติของพวกเราเองนะครับ ในการยิ่งให้ยิ่งได้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะทำให้ประสบความสำเร็จและได้ผลลัพธ์ง่ายขึ้น จาก The Top Secret ภาคปฏิบัติครับ คือเราต้องใส่หลักการในเรื่องของทฤษฎีความง่ายเข้าไปด้วย นะครับ เรื่องของหลักธรรมชาติของ The Top Secret เนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับ แต่พอเราใส่หลักการในเรื่องของทฤษฎีความง่ายเข้าไป มันก็เลยเกิดผลขึ้นมาซอยผลลัพธ์ให้เราได้เป็นลำดับลำดับเลยนะครับ อันนั้นนะเดี๋ยวจะมีการ อบรมกันนะครับจัดสัมมนากัน ซึ่งก็ฟรีอีกนะฮะ และเราก็ค่อยเข้าไปเรียนกัน แล้วก็อะไรสงสัยเราค่อยสอบถามกันในรายละเอียดนะฮะ คราวนี้มาดูหลักการในการรวยยั่งยืนเนี่ย ผมสรุปว่ามันเป็นเรื่องของการยิ่งพอยิ่งรวย ในเมลฉบับที่หก นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักพอนะครับ เราจะไม่สามารถสร้างสิ่งที่มั่นคงให้กับอนาคตเราได้เลยนะครับ ค่อยติดตามนะครับ ผมจะส่งเมลให้เพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเข้าอบรมคอร์สในเรื่องของเวิร์กช็อป หลักสูตรมหัศจรรย์ แล้วก็การฝึกอบรมเครื่องมือทางออนไลน์นะครับ ตรงนี้ จะมีการเปิดอบรมและผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมนะครับ สุดยอดของวิชาการตลาดหลักสูตรพิเศษก็คือว่า เราสามารถจะกำหนดผลลัพธ์สุดท้ายขึ้นมาก่อนที่เราจะทำนะครับ แล้วเราสามารถจะสร้างได้ตามนั้นจริงๆ ถ้าอย่างนี้ถือว่าเหนือกว่าการตลาด เพราะการตลาดจะยังไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้จริงนะครับ เป็นเพียงแต่ว่าพยายามสร้างผลลัพธ์ให้ฝ่ายขายขายง่ายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในการทำการตลาดแบบดึงดูด เขาก็ต้องการผลลัพธ์สุดท้ายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าส่วนผลลัพธ์สุดท้ายของการตลาดแบบดึงดูดก็คือว่าการที่จะได้ผู้มุ่งหวังที่มีคุณภาพ นั่นคือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการจากการทำการตลาดแบบดึงดูดใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ใช่การขายของนะครับ เพราะยังไม่ถึงขั้นของการเริ่มต้น business เพียงแต่ดึงดูดเขาเข้ามาเฉยๆ ในเรื่องของการได้ผู้มุ่งหวังเนี่ย ผมเองเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้น ถือว่าเป็นผลลัพธ์สุดท้ายขั้นที่หนึ่ง ก็คือขั้นนี้ถ้ามีคนกรอกเข้ามาแสดงว่าประสบความสำเร็จถูกไหมครับ มาดูวิธีการอันชาญฉลาด ในการจะทำให้คนกรอกเข้ามา หรือความสำเร็จขั้นที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นได้ ก็คือกลยุทธ์ Facebook Marketing ของเราเนี่ยครับ หรือว่าเราจับ Marketing พวกนี้การจับใส่แพ็คหรือการมีคู่มือ นี่คือการที่ผมให้ ถ้าผมให้จะต้องมีคนรับใช่ไหมครับ เมื่อมีคนรับต้องมีคนโพสต์ เมื่อมีคนโพสต์ต้องมีคนกรอก เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้นี่คือการให้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนโพสต์ คนโพสต์อยากโพสต์นะ ถ้ามีการเตรียมแบบนี้ เมื่อเตรียมแบบนี้ถือว่าถ้าผมเตรียมดี คนที่เขาเห็นนะครับ เขาอยากกรอกไหมครับ ตอนนี้ถ้าคนโพสต์อยากโพสต์ คนกรอกอยากกรอก ผลลัพธ์สุดท้ายขั้นที่หนึ่งสำเร็จไหมครับ สำเร็จเลย ผมเจาะลึกให้ดูนิดนึงแล้วกันว่า สิ่งที่ผมเตรียมเนี่ย เพื่อให้คนกรอกเขาอยากกรอก และเพื่อให้คนโพสต์เขาอยากโพสต์เนี่ย ผมใส่อะไรไปในแพ็กเกจนี้ ผมก็ใส่การโพสต์ตามหลักโฆษณาสิครับ ไม่ใช่การโพสต์ตามที่ฉันอยากจะโพสต์ อารมณ์ไม่ดีก็โพสต์อย่างหนึ่ง อารมณ์ดีก็โพสต์อย่างหนึ่ง เจออะไรมาถูกใจก็โพสต์ เจออะไรมาไม่ถูกใจก็โพสต์ไปว่าเขา อะไรอย่างนี้จะไม่เกิดผลในด้านของการตลาดนะครับ ผลของการตลาดต้องทำเป็นโฆษณาเท่านั้น เพราะอะไรฮะ เพราะการโฆษณาจะทำให้คนจำเราได้ นะครับ แต่จำได้เท่านั้นไม่พอนะ ต้องพัฒนาการสร้างภาพลักษณ์ด้วย เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆ ต้องมีการพัฒนา แล้วที่สำคัญก็คือว่าต้องพัฒนาระบบให้มีการโพสต์ล่วงหน้าด้วย เราสามารถจะทำงานเป็น manager ได้ โดยการทำงานล่วงหน้า แล้วใส่คอนเทนต์ที่มีจำนวนเยอะๆ ถ้าจะโพสต์ล่วงหน้าแล้วคอนเทนต์ไม่มีโพสต์ได้ไหมครับ ก็โพสต์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะต้องสร้างคอนเทนต์ที่ดีแล้วมาก แต่นี่ถือว่ายิ่งให้ยังครับ ตอนนี้ผมยิ่งให้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมยังไงครับ เดี๋ยวผมยิ่งได้ เพราะผมให้ฟรีด้วย เข้าใจไม่ยากนะครับ อ่ะ เจาะลึกแล้วก็เจาะลึกต่อ ให้เกิดความอยากโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมคอนเทนต์ที่จะ branding ตัวเองให้คุณ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาคุณโพสต์แล้วคุณเป็นเหมือน the star ใน Facebook ใครๆก็ชอบโพสต์คุณ อย่างนี้คุณอยากโพสต์ไหมครับ มีคนเม้นต์มาเนี่ยคุณชื่นใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะโพสต์เยอะ โพสต์เยอะเป็นเรื่องหลักของความถี่นะครับ ณ วันนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจจำเราไม่ได้ แต่มันจะมีช่วงอยู่บางช่วงจิตใต้สำนึกมันจำคุณเองนะครับ คนที่ดูเนี่ยเขาจำคุณได้เองนะครับ ขณะที่เขาจำคุณเนี่ยตัวคอนเทนต์ที่คุณโพสต์ไปเนี่ยมันจะพัฒนาให้ภาพลักษณ์ของคุณดูดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเลย ครับ แล้วเวลาที่คุณโพสต์จำนวนเยอะคุณโพสต์ล่วงหน้านะครับ คุณสามารถจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วน่าสนใจได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณโพสต์นะครับ วันหนึ่งสักสิบครั้ง ตั้ง auto นะครับ เพราะฉะนั้นในสิบครั้งเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ผมก็ยกตัวอย่างว่าอาจจะมีคำคมสักสอง มีภาพสวยๆประทับใจสักสอง ภาพต่างๆที่เป็นคุณธรรมหรือเนื้อหาที่เป็นคุณธรรมสักสอง วิดีโอน่าสนใจสักสองนะ หรือกิจกรรมต่างๆที่คุณทำเพื่อสังคมอีกสักหนึ่ง อะไรก็ได้ ที่มันทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูดี ในหนึ่งสัปดาห์เราโพสต์เจ็ดวันวันละสิบ รวมแล้วแค่เจ็ดสิบโพสต์หรือเจ็ดสิบคอนเทนต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งสามร้อยคอนเทนต์เป็นเรื่องที่สร้างไม่ยาก ซึ่งเราควรจะมีเกินนั้น ในที่สุดเราจะมีเป็นพัน ตอนนี้เราเริ่มทำงานเป็นองค์กรใช่ไหมครับ ถ้าคุณทำงานคนเดียว คุณจะสร้างคอนเทนต์เป็นพันไหวไหม แล้วสร้างมาใช้คนเดียวหมดกำลังใจสร้างพอดี เช่นเดียวกัน ถ้าผมสร้างมาใช้คนเดียวผมก็หมดกำลังใจสร้างเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอการสนับสนุนจากเพื่อนๆด้วย ที่สำคัญนะครับ อันนี้แย้มให้ฟังนิดนึง เรื่องของการทำ video marketing จับตาให้ดีครับ คอนเทนต์ต่างๆต่อไปเป็นวิดีโอเยอะมากนะครับ ถ้าสังเกตดูว่า คนที่เปิดดูนะฮะ จะกึ่งบันเทิงซะเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่ มีความแปลก มีความน่าสนใจ มีความสนุก มีความไพเราะ จะกึ่งบันเทิงแทรกเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจับหลักตรงนี้ได้ แล้วเราเป็นนักสร้างวิดีโอ เมื่อเราทำลิงก์วิดีโอพวกนี้ คนคลิกแน่นอน เมื่อคนคลิกแล้วเข้ามาในเว็บเพจที่เราเตรียมไว้แน่นอน แล้วไปดูวิดีโอหรือว่ากรอกใน web form เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีคนที่เข้ามาร่วม Join Business หรือสนใจในความสำคัญขั้นที่หนึ่งกับคุณเนี่ยง่ายมากๆเลย เอาละครับ นี่แค่กรอกนะฮะ คุยซะตั้งเยอะ คราวนี้ถ้ากรอกมาแล้วยังไงล่ะ ความสำเร็จขั้นที่สองคุณต้องการอะไรล่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายขั้นที่สองคุณต้องการให้คนที่กรอกเข้ามาเนี่ยเป็นคนคุณภาพใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบ Attraction ของเราเนี่ยที่จับใส่เป็นแพ็กเกจนะครับ จะมีหน้าที่ในการคัดกรอง คัดกรองด้วยอะไรครับ คัดกรองด้วยการสร้าง Relationship Marketing แล้ว Relationship สร้างความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์สร้างความเชื่อ ความเชื่อสร้างความชอบนะครับ ในที่สุดทั้งเชื่อทั้งชอบ โอกาสที่จะ join business กับคุณเยอะไหมครับ ก็เยอะ คอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าจดหมาย follow up ต่างๆ พวกนี้เนี่ย มีเป็นสิบฉบับในทั้งเดือนน่ะ คุณไม่ต้องเขียนเองอ่ะ แล้วคอนเทนต์พวกนี้แนบไฟล์วิดีโอหมด ผมเองก็ทำหลายเวอร์ชันนะครับ เพื่อเอาไว้ให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นคุณจะทำงานแบบ auto แล้วก็มีทางเลือก เนี่ยนะครับ ผมให้คนเอาไปส่งให้ดีไหมครับ Attraction Package ในนี้ auto ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบทำงานให้คุณไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ตามนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่ say yes ระบบยังทำงานต่อเป็นเดือนเป็นสองเดือน มีเมลเป็นสิบ เป็นยี่สิบ เป็นสามสิบ ฉบับ หรือเป็น e-newsletter เป็นจดหมายข่าว คอยสร้างความสัมพันธ์ ไม่ให้ความสัมพันธ์ ครั้งหนึ่งที่เขาเคยกรอกมาเนี่ย เขาจะเป็นของคุณตลอดไป เห็นไหมครับ แล้วคุณก็มีเวลาว่างเยอะ เวลาโพสต์คุณก็ตั้งล่วงหน้าได้เป็นเดือนนะครับ ส่วนโพสต์ไปแล้วระบบก็ทำงานแทนคุณได้เป็นเดือนสองเดือน แล้วคุณจะทำอะไรดีล่ะครับ ไปทะเลกันดีกว่านะครับ พักผ่อน แล้วทำงานดูผลลัพธ์จากอีเมลของคุณนะครับ ว่าวันนี้มีใครเข้ามาบ้าง อย่างนี้ดีไหมครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราประสบความสำเร็จในผลลัพธ์สุดท้ายไปสองขั้นแล้วนะครับ และผลลัพธ์สุดท้ายขั้นที่สามล่ะ คุณควรจะมีออฟฟิศและมีกิจการที่มั่นคง แล้วสามารถจะควบคุมได้ทางออนไลน์ คราวนี้วิธีการอันชาญฉลาดที่จะทำให้คุณได้ออฟฟิศทำยังไงดีล่ะ ลองดูตรงนี้นะครับ กลยุทธ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ยังอยู่ในหลักการที่ยิ่งให้ยิ่งได้ คราวนี้ผมจะให้มันต้องให้เยอะขึ้นอีกอะ เพราะว่าคราวนี้ความสำเร็จของคุณยิ่งใหญ่นี่ครับ จะให้น้อยๆก็สำเร็จยิ่งใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ตอนนี้ ต้องมีกลไกของออฟฟิศให้ละนะครับ การ offer เนี่ยต้องมีตัวเลขที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ระบบ offer นะฮะไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะครับ ตัวระบบจะเป็น offer ให้เราด้วย แล้วก็สามารถที่จะมีคู่มือในการ drive traffic นอกจาก Facebook แล้ว คุณยัง drive traffic เข้าไปในแหล่งชุมชนอื่นๆด้วย ตรงนั้นมีคู่มืออีกนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปใน Twitter คุณจะพบเว็บคุณจะโพสต์เว็บหรือเว็บบอร์ดหรือที่อื่นๆนะครับโซเชียลอื่นๆก็ตามนะครับ ค่อยดูในคู่มือนะครับ ตรงนั้นคุณเป็นมืออาชีพแล้ว คุณสามารถที่จะมีคนเข้ามาจอยกับคุณเยอะ แต่ยังไงก็ตามระบบ Auto Responder ที่ผมจัดให้จะทำงานแทนคุณตลอด สบายใจได้ใช่ไหมครับ ไม่มีการลงทุนอะไรเลยนะครับ แต่มีเวิร์กช็อปให้คุณกับผมเข้ามาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปออนไลน์ที่เราเรียกว่า webinar นะครับ หรือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่เรามีสถานที่พบกันทีละเกือบร้อยคน เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ แล้วทุกคนในนั้นเป็นคนที่เป็นว่าที่ผู้สำเร็จทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ การสร้างผลลัพธ์สุดท้ายต้องมีการเตรียม เตรียมอย่างดีจริงๆ ต้องเตรียมและเป็นการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้เยอะ ยิ่งได้เยอะ ยิ่งให้ยิ่งต้องให้ของจริงไม่มีกั๊กนะครับ เพราะนั้นการที่ผมจะสร้างแรงดึงดูด ให้คุณมีรายได้เกิน ห้าหมื่น คุณเชื่อไหมครับว่ายังมีสิ่งที่ผมเตรียมมาให้คุณอีกใน step ที่ สาม สี่ ห้า หก เยอะมากนะครับ ซึ่งตรงนั้นทำไงฮะทำไปแล้วคุณจะมีรายได้แบบนี้ตลอดชีพ ถ้าไม่เตรียมไว้ให้ ผมจะเสียโอกาสที่จะช่วยคนไทย เพราะฉะนั้นตอนนี้คนไทยทุกคนทำได้นะครับ ในสิ่งที่ผมเตรียม เมลนี้น่าจะจบได้แล้วใช่ไหมครับ หรือว่ายังฮะ หรือคุณยังต้องการผลลัพธ์สุดท้าย ชัดเจนมากกว่านี้ ผมมีให้แน่นอนครับ แต่ให้ไปดูในวิธีการอัญชานฉลาดที่ สาม สี่ ห้า ไม่ได้อยู่ในเมลนี้แน่นอนนะครับ เราต้องอยู่ในเมลนู้นเลย เห็นไหมครับ ต้องติดต่อติดตามตอนต่อไปแน่นอนนะครับ วันนี้เราจบเมลนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ดูจนจบ และเดี๋ยวเมลหน้านะครับ มาดูยิ่งพอยิ่งรวย ตรงนั้นนะฮะมีความเสถียรของรายได้ชัดเจนมากนะครับ เป็นของจริงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วการที่จะทำได้ผลลัพธ์ตามนี้ต้องทำตามนี้เท่านั้น ขอแสดงความนับถือนะครับ สวัสดีครับ